ทำไมขากางเกงยีนชอบไม่เท่ากัน ก็สวัสดีครับผมรัฐ The Machine นะครับวันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเฮ้ยทำไมขากางเกงยีนเนี่ยบางตัวเท่ากันแล้วก็บางตัวไม่เท่ากันบางตัวยาวด้านนอกสั้นด้านในนะครับหรือบางตัวเย็บมาแล้วแบบโค้งไปโค้งมามันมีเหตุผลอะไรนะครับเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆเลยนะครับเข้ามาเลยครับ นี่นะฮะทุกคนดูตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือกางเกงยีนที่ผ่านก็เรียกว่าผ่านน้ำมาแล้วนะครับหรือว่าผ่านการซักมาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเช่นด้านนอกตรงนี้นะนี่ใช้สายวัดให้ดูเลยด้านนอกตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยมันยาว41ใช่ไหมครับแต่ด้านในเนี่ยมันจะเฉียงเข้าด้านในนิดนึงเห็นไหมครับนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ยาว45นิ้วด้านนอกแต่ด้านในฝั่งเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันมีความหดตัว ฝั่งขาในนั่นเองเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านะครับกางเกงยีนเนี่ยเวลาผ่านน้ำหรือผ่านการซักนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นตะเข็บซึ่งเกิดจากการเย็บของโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ายพงด้ายทับคิ้วที่เป็นลูกโซ่สีชมพูหรือด้ายตัวแรกที่อยู่ในสุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับเวลาผ่านน้ำเนี่ยไอ้ด้าย3ตัวนี้นะครับมันจะเกิดการหดตัวกระชากนะครับก็เรียกว่ามีแรงมากที่สุดในการกระชากให้กางเกงเนี่ยหดตัวเข้ามานะครับส่วนฝั่งนี้ด้านนอกที่เป็นริมนะครับด้านนอกที่เป็นริมเนี่ยจะมีการเย็บแค่เส้นเดียวเพราะฉะนั้นแรงในการดึงให้กางเกงหดตัวเนี่ยมันเลยมีน้อยกว่า เมื่อมันมีน้อยกว่านะครับความยาวฝั่งด้านนอกเนี่ยมันเลยมีมากกว่านั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้กางเกงเนี่ยดูเหมือนขาเฮ้ยทำไมขาแบบว่าดูเหมือนเฉียงเฉียงเอียงเอียงแล้วเวลาลูกค้าเนี่ยนำมาตัดที่ร้าน The Machine ทุกคนรู้ไหมครับร้าน The Machine เนี่ยใช้วิธีแบบไหนนี่อย่างเช่นนะสมมุติว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยเวลาเราวัดมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าลูกค้าต้องการความยาวที่39ครึ่งนะครับ การตัดเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย นี่ทุกคนดูนะ นี่มันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยสมมุติว่าเราลงกรรไกรตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาส่วนนี้ออกไปนะครับส่วนนี้หายไปเนี่ยแล้วเรามาดูเฮ้ยทำไมแบบขามันเหมือนเฉียงเฉียงเฮ้ยร้าน The Machine ตัดไม่เท่ากันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังเอาส่วนที่แบบว่าเฮ้ยส่วนเกินของปลายขากางเกงเนี่ยให้ออกไปแล้วมันจะกลายเป็นเส้นตรงเส้นใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หายไปแล้ว แต่ฝั่งนี้คือส่วนที่อยู่กับเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกางเกงยีนที่มาจากโรงงานเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันแค่เป็นปกติหรือเป็นธรรมชาติของกางเกงยีนนั้นๆนั่นเองนะครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับมาดูตรงนี้นิดนึง นี่ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมเวลาเย็บเนี่ยฝีจักรไม่เท่ากัน ทุกคนดูนะ เวลาเย็บมาจากโรงงานเนี่ยทุกคนเห็นอันนี้ไหมอันนี้มันเป็นลูกโซ่ใช่ไหมครับด้านในส่วนด้านนอกเนี่ยเป็นเข็มเดียวซึ่งจริงๆแล้วเป็นเข็มเดียวและมีตะขอล่างมันถักทอกันเลยกลายเป็นลูกโซ่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้เนี่ยได้เนี่ยจะมีความถี่ยิบเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตีนผีเนี่ยเวลามันผ่านตรงจุดเนี้ยจุดนี้เนี่ยมันมีเนื้อผ้าที่ทับกันหลายชั้นนะครับหลายชั้นมากเลยเนี่ยจากการเย็บของชิ้นหน้ากับชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะครับเมื่อมีหลายชั้นตีนผีเดินยากขึ้นเขาเรียกว่ามัน เดินแล้วแบบมันไม่ smooth อ่ะมันไม่ smooth มันมีติดติดขัดขัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝีจักรก็เลยถี่แล้วพอถึงจุดที่ว่ามันเดินสบายฝีจักรก็จะดูเหมือนเท่ากัน ทุกคนเวลาซื้อกางเกงยีนมาอาจจะไม่สังเกตแต่ร้าน The Machine เนี่ย ทำเขาเรียกว่าทำการตัดขาให้กับลูกค้าทุกวันนะครับเลยรู้เรื่องนี้ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปกติไหมเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเป็นปกติของกางเกงยีนเลยนะครับที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยโรงงานเย็บออกมาไม่ดีหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่กางเกงยีนเมื่อผ่านการซักนะครับมันเกิดการหดตัวแค่นั้นเองนะครับอันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเรื่องราวอื่นๆต่อนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ